งามงามพี่น้อง ดอกต้นผลไม้ เป็นพวงอยู่ ดอกผลไม้ธรรมชาติเด้อพี่น้อง สวยสวยพวกนั้นน่ะ เป็นพวงเป็นพวงอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ บรรยากาศดีดี มื้อนี้บ่หนาว บรรยากาศสดชื่นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่หนาว แดดออก ข้อยลืมเอาเสื้อแขนยาวมาใส่ เพราะว่าแดดมันฮ้อนหลาย มันสิไหม้ผิวเฮา ดอกมันสีขาวๆ เด้อพี่น้อง ลูกมันสีแดงๆ สีแดงๆ เปรี้ยวๆ เด้อพี่น้อง เป็นพวงเป็นพวง คันมันออกลูกนี่คือสิงามมา ออกลูกมานี่เป็นพวงเป็นพวงเด้อพี่น้อง ลูกมันสิเป็นพวงเป็นพวงดีดี สวยงามจ้ะ ธรรมชาติ เขาบ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ฉีดยา มันธรรมชาติของเขา รถก็แล่น 24 ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ แล่น รถก็แล่น 24 ชั่วโมง ไปบ้านข้อยอยู่ในป่า มันบ่แม่นตัวนี้ บ้านเมืองเขาเจริญแหม แต่ว่าก็คือบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่าก็บ่มีรถไฟฟ้าเด้พี่น้องแถวนี้ ขี่รถเอา ขี่รถยนต์ไปตลาดกันเด้อพี่น้อง บ่เจริญคือจังหวัด คือกันล่ะกับจังหวัดบ้านเฮาพี่น้อง บ่มีรถไฟฟ้า ก็สิขี่รถเอา เข้าไปในเมือง เข้าไปในไอ้ช้อปปิ้งหั้นแหม หอมหอมเด้อพี่น้อง ดอกเพิ่นนี่ ดอกหอมคัก หอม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  ดอกหอมคักเด้อพี่น้อง กลิ่นเกสร กลิ่นเกสรหอมมากมากเลยจ้ะทุกคน กลิ่นเกสรของเขาหอมมากเลยทุกคน